สวัสดีครับ มารับชมการทำบ่อเติมน้ำใต้ดินกันนะครับ ในขั้นตอนแรกเราจะทำการเจาะดินลงไปนะครับ ด้วยดอกสว่านเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 เมตร ลงไปประมาณ 8 เมตรนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการเจาะลงไปอีก 4 เมตร ด้วยสว่านเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 30 เซนนะครับ เมื่อเราเจาะได้ความลึกตามกำหนดแล้วนะครับ เราก็จะใส่ท่อ PVC เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 10 นิ้วนะครับ ลงไป แล้วเราก็จะทำการนำหินและทรายฝังกลบลงไป แล้วก็สวมด้วยท่อคสลด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ลักษณะจะเป็นตามรูปเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ